ก็นั่งตามสบายนะ การปฏิบัติธรรมนี้จะมี เป้าหมายปลายทาง คือ ทำลายความต้องการให้หมดทำให้เขาไม่ต้องการอะไร พุทธเจ้ามาค้นพบความลับทางธรรมชาติอยู่อย่างหนึ่งว่า ขันธ์ทั้งห้าจะดับสนิทไปเมื่อสิ้นความต้องการ ดับสนิทเลยนะ พบว่าความต้องการเป็น สิ่งที่ ทำให้ขันธ์ทั้งห้านั้นยังคง สภาพอยู่ได้ ไม่ดับสนิท จึงร่างกายแตกทำลายลงด้วยความ ตายลงไป การคงอยู่ของ จิต ก็จะสามารถคงอยู่ได้โดยไม่ต้อง อาศัยร่างกาย แต่อาศัยอาการของตัวมันเองในการตั้งอยู่ พบว่าวงจรของชีวิต จะยังไม่ดับสนิทลงไปตราบเท่าที่ ตัณหายังไม่ถูกทำลาย ชีวิตจะมาเริ่มก่อตัวกันใหม่ เรียกเวียนกลับกันมาใหม่ อย่างนี้ยาวนาน ท่านค้นพบ วงกลมแห่งวัฏฏะสงสาร คือความที่ดับไม่สนิทจึงมีรอบแห่งการเวียนวน เกิดตายเกิดตาย และพบว่าการเกิดทุกคราว มันจะมีสัจธรรมอยู่คือ ทุกข์ร่ำไปนะ ตอนก่อนที่จะมาค้นพบสัจธรรม ก็มองเห็น ภัย คือความแก่ ความเจ็บความตาย ในยามที่บารมีสุกงอมจริงๆก็จะมองเห็นว่า ความแก่เจ็บตายเป็นภัย และกำลังคืบคลานเข้ามาหา เรื่อยๆไม่มีทางดิ้นหลุด และเมื่อถึงวัยชราแล้ว ความชราก็นำพา ความสุขหลายเรื่อง พลากจากตนไป ความสุขจากหนุ่มสาวก็ถูกทำลายด้วยชรา ทุกคนหนีไม่พ้น ความเพลิดเพลินพละกำลังอะไรต่างๆถูกทำลายลง ด้วยภัยคือชราที่รออยู่ ภัยคือความเจ็บ หนีก็ไม่พ้นอีก ต่อให้ดิ้นรนแสวงหาสิ่ง อันเป็นความสมบูรณ์มากมาย ก็เลี่ยงความเจ็บไปไม่พ้น บางคนเจ็บพอรักษาได้นี่ก็ยังพอว่านะ แต่เจ็บชนิดที่ว่าสิ้นหนทางรักษา ก็นอนจมปลักอยู่บนความเจ็บ ถึงจะมี ความเป็นอยู่ดีอย่างไร ถ้าลองป่วย ต้องนอนอยู่กับที่เสียแล้ว ชีวิตนี้ก็มีแต่ความทุกข์ และชีวิตของคนเราพร้อมเสมอที่จะเจ็บด้วยสารพัดเรื่อง นี้จึงเป็นภัยอย่างหนึ่งที่ทำให้ท่าน เกิดความกลัว ไม่กล้าจะอยู่รอมันมา ไม่กล้าจะอยู่เฉยๆ แล้วรอให้สิ่งนั้นเข้ามาชนถึงตัว ภัยคือความตาย ภัยคือความตายนี้ ไม่ได้มาตอนแก่ แต่ก็มาได้ทุกเวลาเลย มาได้จากทุกสาเหตุ ชีวิตนี้ถูกภัยสามส่วนนี้ ครอบงำอยู่แล้ว ความ อิ่มเต็มทางบารมีนะ คือเมื่อถึงจุดหนึ่ง ได้รับความสุขจากกามคุณมากๆ เริ่มจะอิ่ม เริ่มมองถึงสัจธรรม พอมองสัจธรรมก็กลัว ต่อให้ได้เป็นกษัตริย์ แต่ถ้ายังมีความแก่ ความเจ็บ ความตาย ที่บังคับไม่ได้ มาแวดล้อมอยู่อย่างนั้น การเสวยความสุข จาก การเป็นกษัตริย์นะ พระพุทธองค์เนาะ เมื่อได้เป็นกษัตริย์แล้ว ถ้าหากต้องแก่ก็ทิ้งอยู่ดีนะ จะไปตีบ้านตีเมืองใครเขาขยายอาณาเขต กว้างไพศาลด้วยพลังความภาคเพียร พอได้มันมา พอชรามาเยี่ยมก็ต้องทิ้งอยู่ดี บางครั้ง ได้มันมา มันก็ไม่แน่นอนว่า จะต้องเสียชีวิตเมื่อไหร่ พอมาคิดถึงสิ่งเหล่านี้ทำให้หมดกำลังใจที่จะไปเอาอะไร หมดกำลังใจที่จะไป สร้างความเจริญงอกงามอะไรขึ้นมา เพราะว่าถ้าได้มันมาแล้ว หากชีวิตยังอยู่ภายใต้ความแก่ ความเจ็บ และความตาย ยังอยู่ภายใต้อิทธิพลของสิ่งเหล่านี้ การได้มามันก็อยู่บนความเสี่ยง ไม่แน่นอนเลย พอคิดลึกไปถึงขนาดนั้นจึง มีความคิดว่า ถ้าเราจะแสวงหาความเจริญอย่างนั้น ไปหาสิ่งที่ทำให้ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายก่อนดีกว่า หากว่าชีวิตไปดิ้นรนแสวงหาแล้วยังต้องตกอยู่ภายใต้อำนาจความแก่เจ็บตายชีวิตนี้ก็ต้องทิ้งทุกอย่างอยู่ดี เสียแรงไปทำอะไรอย่างนั้น ท่านก็เลยมาแสวงหาสิ่งที่จะทำให้ไม่แก่ไม่เจ็บ ไม่ตาย พอคนคิดลึกก็จะเกิดความ หมดกำลังใจได้เหมือนกันเกิดความรู้สึกหมดกำลังใจ มองให้ลึกมองให้ยาวมองให้ไกล เพราะว่าความฉลาด ทำให้ทุกอย่างที่ทุ่มเทพลังลงไปมัน เหมือนดังความว่างเปล่า ความตายมันทำให้ทุกสิ่งที่เรากำลังเหนื่อยยากเนี่ย เป็นดังความว่างเปล่านะ แต่ความตายมันไม่ได้อยู่ตอนแก่ด้วยสิ พอมานั่งคิดอย่างนี้นะ ความเจ็บอีกในครั้งพุทธกาลยิ่งเห็นเด่นชัดนะ การแพทย์อะไรต่างๆไม่เจริญเจ็บนี้พร้อมตายได้เลย พอเข้ามาเสร็จแล้วชีวิต ที่เหนื่อยยากกับการแสวงหาความ ใหญ่โตความสมบูรณ์ความเพียบพร้อมมันก็เหมือนดังความว่างเปล่าสมัยก่อนเขาจะเห็นสัจธรรมชัด เพราะโลกยังไม่เจริญมากเหมือนเดี๋ยวนี้นะ ดังนั้นการแสวงหาโมกขธรรมจึงเป็นที่นิยมมากในครั้งพุทธกาล แสวงหาความรอดพ้นไปจากความแก่ความเจ็บความตาย เขาเรียกว่าการแสวงหาอมตะธรรม ธรรมที่ ทำให้บุคคล กลายเป็นอมตะ เขาแสวงหาอมตะกัน ในครั้งพุทธกาลนั้น พระเจ้าก็มาแสวงหาเหมือนกัน การแสวงหาของท่าน เมื่อเขาถึงจุดแห่งการตรัสรู้รู้ชอบ การตรวจตราครบถ้วน เรียนรู้ชีวิตอย่างครบถ้วนกำหนดรู้ โลกอย่างครบถ้วนก็พบว่า ไม่มีใครหนีความแก่เจ็บตายไปได้แล้วก็ ไม่มีสิ่งที่ทำให้ คนที่เกิดมาแล้วไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย มันคือสัจธรรม ไม่มี เพราะว่าชีวิตเป็นสิ่งที่บังคับไม่ได้ เป็นแต่ระบบธรรมชาติล้วนๆ ที่อาศัยเหตุปัจจัยในการเกิดขึ้น ก่อขึ้น และจะดับไปเมื่อเหตุปัจจัยนั้นดับไป ชีวิต และธรรมชาติทั้งปวงไหลเวียนเปลี่ยนแปลงตามกฎ ของธรรมชาติ ไม่มีสัตว์ ไม่มีบุคคล ไม่มีตัวตนเราเขาอยู่ นี่คือ พอค้นพบว่ามีแต่ธรรมชาติล้วนๆ ก็จะ รู้ได้ว่าบังคับระบบธรรมชาติเขาไม่ได้ มันเป็นธรรมชาติอย่างนั้น วิธีทำให้ไม่แก่เจ็บตายก็คือทำให้ไม่เกิด ค้นพบวิธีทำให้ไม่เกิดนั้นมีอยู่ แต่วิธีทำให้ไม่แก่เจ็บตายนั้นไม่มี การจะทำให้ความแก่ความเจ็บความตายสิ้นลง สนิทเมื่อไม่เกิด ท่านจึงพบว่าการเกิดทุกคราวก็ต้องทุกข์ร่ำไป ถ้าพุทธศาสนาจะดับทุกข์สนิทก็ทำให้การเกิดสิ้นไปเมื่อนั้นจะสิ้นทุกข์ เราอาจจะได้ยินมา ยาวนานแล้วว่า เมื่อถึงนิพพานแล้วก็จะไม่เกิดนะ ก็คือจะไม่เกิดนั่นละ เป็นความไม่เกิดที่ไม่ต้องไปที่ไหนมาที่ไหน แต่ ทำให้ ชาติสิ้นไป เพราะความทุกข์ทั้งหมดก็รวมลงสู่ตัวชีวิตนี้ละ เมื่อเกิดมาแล้วนี่นะ ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความพลัดพราก ความสูญเสีย ความไม่สมประสงค์ อะไรต่างๆ ก็รวมลงสู่ตัวชีวิตนี้ ไม่ว่าจะทุกข์หยาบ ทุกข์ประณีต ทุกข์ละเอียด ทุกข์จากกาย ทุกข์จากจิต ทุกข์จาก รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ล้วนรวมลงสู่ตัวชีวิตนี้ รวมลงสู่ชาติ เมื่อมีชาติก็จะมีทุกสิ่ง แต่ถ้าสิ้น การเกิดสิ้นระบบของขันธ์ ความทุกข์ทั้งปวงก็จะจบลงด้วย พระเจ้าค้นพบเหตุแห่งการเกิดชาติ เหตุที่ทำให้เกิดการเวียนว่ายตายเกิดไม่จบไม่สิ้น ว่าทุกข์แท้จริงมันไม่ใช่แค่ทุกข์ใจนะ หรือความทุกข์ใจทั้งหมดก็จะรวมลงสู่การเกิด คนเกิดมาแล้วจะต้องเจอทุกข์สารพัดอย่างเป็นสัจธรรม ถ้าจะให้หมดสนิท ดับสนิทก็เลิกเกิด และจะเลิกเกิดก็ทำลายความต้องการให้สิ้นไป พระเจ้ามาค้นพบตรงนั้นว่า ความต้องการเป็นตัวรักษาวิญญาณขันธ์ เป็นรักษาสัญญาขันธ์ เวทนาขันธ์ สังขารขันธ์ ให้คงอยู่ มันก็มีกลไกของมันว่า ตัณหาทำให้ขันธ์ห้าไม่ดับสนิท วิธีทำให้ขันธ์ห้าดับสนิทก็ดับตัณหาให้สนิท ตรงนี้ก็จะต้องมา เรียนรู้เรื่องขันธ์ ถ้าเราเรียนรู้เรื่องขันธ์เราก็จะรู้ว่ากลไก ของขันธ์ห้านั้นเป็นอย่างไร และการ ทำให้ขันธ์ห้าคงอยู่นั้นมันมีสภาพเป็นอย่างไร การเรียนรู้เรื่องขันธ์พระเจ้า ถือให้เป็นการกระทำในอันดับแรกๆของการมาปฏิบัติเลยนะ เรียกการกระทำวิปัสสนานั่นละ การกำหนดรู้ขันธ์นะ คำว่ากำหนดรู้ขันธ์คือการเรียนรู้นะกำหนดรู้ต่อรูป ค้นคว้าให้รู้จักธรรมชาติของรูปเหตุเกิด ความดับสนิทของรูป คุณโทษ และทางออกไปพ้นจากรูปนี้ได้ ค้นคว้าให้รู้จักธรรมชาติของเวทนาขันธ์ เวทนาขันธ์นี่คืออาการของจิตนะ ให้รู้จัก เหตุที่ทำให้เวทนาก่อตัว สภาพมันเป็นความดับสนิทของเวทนาขันธ์ คุณของเวทนาขันธ์โทษ ทางที่จะทำให้พ้นไปจากเวทนาขันธ์นี้ได้ รู้จักสัญญาขันธ์ เหตุเกิดความดับคุณโทษทางออก รู้จักสังขารขันธ์ รู้จักวิญญาณขันธ์เช่นเดียวกัน คือเหตุเกิด เหตุที่ทำให้วิญญาณก่อตัวขึ้นมาได้ ภาวะที่ดับสนิทของวิญญาณ คุณโทษและก็ทางที่จะทำให้พ้นไปได้นะ การศึกษาอย่างนี้จะเป็นเรื่องของการค้นคว้าแล้วและมันก็อาศัยแค่การคิดอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องมีการกำหนดตามดูไปพร้อมกับการคิดพิจารณา การจะรู้ว่าวิญญาณขันธ์ธรรมชาติเป็นอย่างไรมันก็คิดไม่ได้ ต้องดูของจริง ดูแล้วก็ต้องมีการย้อนคิดพิจารณา สาวทบทวนก่อนการเกิด ก่อนการก่อตัววิญญาณก่อตัวอย่างไรดับไปอย่างไร นี่ก็จะเป็นเรื่องของ การเจริญปัญญา การเจริญปัญญาในทางศาสนาเป็นเรื่องการค้นคว้า ระบบชีวิตไม่แค่ตามดูอย่างเดียวนะ แต่เป็นการตามดูเพื่อเรียนรู้เหมือนนักวิทยาศาสตร์ที่ต้องการจะ เรียนรู้สิ่งที่อยู่ในหลอดทดลอง เล็กๆเพื่อจะค้นคว้าว่าเขาคืออะไร ก็ต้องมีการดู ดูแล้วก็อ่านอ่านแล้วก็คิดพิจารณาแล้วจดจำยังไม่ได้ข้อมูลที่ชัดเจนก็ดู ดูแล้วก็อ่าน แล้วก็นำมาคิด คิดแล้วดูจนกว่าจะถึงที่สุดแห่งการเรียนรู้ หมดความสงสัย เหตุผลทุกอย่างลงตัวสมดุล การดูครั้งนั้นก็จบลง นี้หลักการอย่างเดียวกันนี้ก็เอามาดูจิต มาดูชีวิต มาเรียนรู้ระบบชีวิตในแง่มุมนี้ ให้รู้จักธรรมชาติของเขาแท้จริงเขาหน้าตาเป็นอย่างไร ทำงานอย่างไร เกิดก่อตัวขึ้นมาได้อย่างไร และจะดับไปอย่างไร มีโทษอย่างไร มีคุณอย่างไร นี่คือการดู กำหนดรู้ขันธ์ไปตามแนวอย่างนี้ ก็จะเป็นไปเพื่อความสิ้นอาสวะ พระเจ้าบอกเนาะ การกำหนดไปอย่างนี้ละ การเข้าถึงความรู้ก็จะพบถึง ตัวสัจธรรม ว่ามันว่างจากตัวเรา ไม่มีตัวเราอยู่ในตัวชีวิต นี่เป็นเรื่องประหลาดในครั้งพุทธกาลนะ คนมีความเชื่อกันมาอย่างยาวนานแล้วว่ามีเราอยู่ในตัวชีวิต อย่างน้อยก็ เรากำลังคิด เรากำลังรู้สึก เรากำลัง สุข เรากำลังทุกข์ เราก็คือตัวรู้อะไรอย่างนั้น แต่พระพุทธเจ้ามาค้นพบตรวจตราทั้งชีวิตก็พบว่า ไม่มีเราอยู่ในตัวชีวิต มีแต่ตัวรู้เรียกวิญญาณขันธ์ มีแต่ตัวรู้สึกเรียกเวทนาขันธ์ มีแต่ตัวคิด มีแต่ตัวปรุงแต่ง เรียกสังขารขันธ์ มีแต่ตัวจำหมายอารมณ์เรียกสัญญา มีร่างกายที่ถึงพร้อมด้วยประสาทเรียกรูปขันธ์ ไม่มีตัวเรา พบว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจะมีได้เมื่อมีเหตุปัจจัย ถ้าสิ้นเหตุปัจจัย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจะดับสนิท และไม่ได้มีเราที่ดับนะ มีขันธ์ห้าที่ดับ นี่จึงเป็นความรู้อันใหม่ในครั้งพุทธกาล พระเจ้าค้นพบว่า เดิมแท้มีแต่ระบบธรรมชาติล้วนๆเท่านั้น ที่ไหลเวียนเปลี่ยนไป มีแต่ธาตุ ที่ทรงอยู่ตามธรรมชาติ ธาตุมีความสมดุลกัน เกิดการปรุงแต่ง จึงเกิดสิ่งปรุงแต่งขึ้น สิ่งปรุงแต่งก็คือขันธ์ห้านั่นคือสิ่งปรุงแต่ง และสิ่งปรุงแต่งก็เปลี่ยนสถานะอยู่ตลอดเวลา ไม่สามารถคงอยู่ใน สถานะเดิมได้ เกิดการไหลเวียนอยู่ทุกขณะนาที นี่คือชีวิตก็คือสิ่งปรุงแต่งที่ไหลเวียน รูปธรรมภายนอกก็คือสิ่งปรุงแต่งที่ไหลเวียน ไม่ใช่มาค้นพบอย่างนั้น เหมือนเป็นการก้าวเข้าไปในระบบของวิทยาศาสตร์ และไถ่ถอนความเป็นอัตตาตัวตนออก เพราะความรู้ชอบ นี่เมื่อ 2,000 กว่าปี มันเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ ตามกฎของเหตุและปัจจัยเนี่ยเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ เป็นเรื่องแปลกใหม่ แต่พอมายุคปัจจุบันกลายเป็นเรื่องธรรมดา เพราะการศึกษาทำให้รู้ว่าหลายสิ่งหลายอย่างเกิดตามเหตุตามปัจจัย แต่ก็รู้ในขอบเขตของวัตถุ ก็ยังจะรู้สึกว่ามีเราอยู่ แต่ถ้าพระพุทธเจ้านี้จะรู้ครบเข้าไปถึงในส่วนของจิต จิตก็เป็นสิ่งที่อยู่ภายใต้เงื่อนไขของการก่อเกิดตามเหตุปัจจัย และไม่ได้มีเราเสียด้วย ไม่มีเราอยู่ในตัวชีวิตด้วย นั่นลึกกว่า จริงๆแล้วยุคปัจจุบันน่าจะเข้าใจศาสนาพุทธได้ง่ายกว่านะเพราะว่าวิทยาศาสตร์ก็มีแล้ว มีความก้าวไกลมากมาย แต่ก็ยังไกล เพราะว่า พอวัตถุเจริญแล้วการสนใจเรื่องจิต ที่จะย้อนกลับมาที่การค้นคว้าธรรมชาติของจิตหรือจัดการกับจิตจะลดลง มีแต่เอาจิตไปใช้มาก เติมความรู้ให้ยามเช้า